สวัสดีค่ะ จับมาคุยสัปดาห์นี้มีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชายที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ หรือว่านกเขาไม่ขันนั่นเองค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะมีตำรับยาที่เรียกว่าช่วยให้คุณผู้ชายกระปี้กระเป๋าแล้วก็ปึงปังขึ้นค่ะ นั่นก็คือตำรับยาแก้องคชาตตายค่ะตำรับยานี้จะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจับประเด็นนี้ไปถามเภสัชกรศศิพงษ์ทิพย์รัชดาพรเภสัชกรชำนาญการพิเศษจากโรงพยาบาลพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรที่จังหวัดสกลนครกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีข้อสงสัยอยากจะมาขอความรู้จากอาจารย์ดีกว่าค่ะในเรื่องของปัญหาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศของคุณผู้ชาย
ครับผม ครับ
ตามหลักการแพทย์แผนไทยอะค่ะอยากทราบว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรคะ
อ๋อถ้าเป็นตามหลักการแพทย์แผนไทยนะครับเรื่องของภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยนะครับจะเกิดจากธาตุไฟหย่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ธาตุลมหย่อนเพราะว่าธาตุไฟเนี่ยทำหน้าที่ก็คือในเรื่องของการให้ความอบอุ่นกับร่างกายแล้วก็นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของการกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศด้วย
ค่ะ
ธาตุลมเนี่ยที่บอกว่าหย่อนเพราะว่าธาตุลมเนี่ยทำหน้าที่ในการเหมือนทำให้เลือดนะครับไหลเวียนไปส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีแต่ถ้าสมมติว่าธาตุลมเนี่ยมันมีการที่ทำงานน้อยลงนะครับในเรื่องของเลือดลมที่จะไหลเวียนเนี่ยมันก็จะลดลงก็ทำให้ เกิดภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศจากธาตุไฟกับธาตุลมที่หย่อนลงได้
ได้ยินว่ามียาที่สามารถช่วยแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้ ก็คือตำรับยาแก้องคชาตตาย
ใช่ครับ
ค่ะอยากทราบว่าในตำรับยาเนี้ยค่ะ มีสมุนไพรอะไรบ้างคะแล้วก็ตัวสมุนไพรเนี่ยจะสามารถช่วยแก้ปัญหาในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ในตำรับยานี้นะครับประกอบไปด้วยสมุนไพรทั้งหมด8ตัว
ค่ะ
นะครับซึ่งประกอบไปด้วยกัญชา
ค่ะ
นะครับขิงดีปีพริก
ค่ะ
ลูกชะพูกวานแล้วก็รากสแกครับซึ่ง สมุนไพรส่วนใหญ่เนี่ยมีฤทธิ์ร้อนแล้วพอเราไปดูในเรื่องของ ฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาก็จะพบว่าสมุนไพรที่เป็นส่วนประกอบเนี่ยทั้ง8ตัวเนี่ยมีอยู่5ตัวที่มีฤทธิ์ในเรื่องของการเพิ่มฮอร์โมนเพศชายหรือว่ากระตุ้นการสร้างสเปิร์มในสัตว์ทดลองครับซึ่งพอทางแผนไทยเนี่ยเอาตำรับยานี้มาใช้เนี่ยเนื่องจากว่าธาตุไฟมันหย่อนเนาะตำรับยาเนี่ยเป็นยาร้อนครับพอ ธาตุไฟถูกปรับสมดุล ในเรื่องของธาตุไฟกลับมาเป็นปกติแล้วธาตุลมก็เป็นปกติเรื่องของระบบการไหลเวียนเลือดเนี่ยครับมันก็จะดีขึ้นก็เลยทำให้ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันก็มีอาการดีขึ้นด้วยครับ
แล้วตำรับยานี้สามารถใช้ได้กับทุกคนไหมคะ มีข้อจำกัดหรือว่าข้อบ่งชี้อะไรที่ไม่ควรใช้ไหมคะ
ก็ตำรับยานี้นะครับก็ไม่ ได้ใช้ได้ทุกคนนะครับก็จะมีข้อห้ามใช้อยู่3คนที่ห้ามใช้อันที่1ก็คือคนที่
ค่ะ
มีประวัติแพ้กัญชาหรือเคยใช้ผลิตภัณฑ์กัญชาทางการแพทย์แล้วเกิดอาการข้างเคียงที่รุนแรงเพราะว่าตำรับนี้มีส่วนประกอบของกัญชาอยู่ 50%
ค่ะ
ส่วนที่2ก็คือคนที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชที่มีการรับประทานยาเรื่องของยาลดอาการซึมเศร้ายาที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทพวกนี้ครับอันนี้ก็กัญชาเนี่ยก็อาจจะไปทำให้ยาเนี่ยครับออกฤทธิ์มากขึ้นคนไข้อาจจะเกิดอาการข้างเคียงจากยาที่รับประทานประจำแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือคนที่เป็นโรค หัวใจครับเพราะว่าในตำรับนี้มีสมุนไพรที่เป็นรสร้อนแล้วก็มีบางตัวที่สามารถเกิดอันตรกิริยากับยาแผนปัจจุบันที่คนไข้เนี่ยรับประทานอยู่ในการรักษาโรคหัวใจและหลอดเลือดครับผม
แล้วสำหรับคุณผู้ชายที่ประสบปัญหาในเรื่องของการหย่อนสมรรถภาพทางเพศอะค่ะ
ครับ
สามารถไปหาซื้อยาตัวนี้ได้จากที่ไหนบ้างคะหรือว่าจะต้องไปรับการรักษาจากคุณหมอก่อนแล้วก็ให้คุณหมอจ่ายยาให้ค่ะ
จริงๆตำรับยานี้ครับเดิมเนี่ยกรมการแพทย์แผนไทยเนี่ยให้โรงพยาบาลพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรเนี่ย
ค่ะ
ทำการผลิตแล้วก็ศึกษาเรื่องของประสิทธิผลและความปลอดภัย
ค่ะ
ซึ่งเราทำการศึกษาเนี่ยอาสาสมัครสุขภาพดีอายุ 30-70 ปี
ค่ะ
พบว่าผู้ป่วยเนี่ยมากกว่า 90% เนี่ย ให้คำยืนยันว่ากินแล้ว เรื่องของสมรรถภาพทางเพศเนี่ยดีขึ้นซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับยาตัวนี้ยังไม่มีการจำหน่ายยังมีการใช้เฉพาะที่โรงพยาบาลพระอาจารย์ฝั้นอาจารโรอยู่ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยกรมการแพทย์แผนไทยเนี่ยครับก็ได้มีในเรื่องของการที่จะขยายผลเอานำตำรับยานี้ไปใช้ในหน่วยบริการต่างๆซึ่งตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลพระอาจารย์ฝั้นอาจารโรเนี่ยครับเราก็กำลังอยู่ระหว่างการผลิตยาอยู่ครับเพื่อที่จะกระจายให้กับหน่วยบริการที่มีความสนใจหรือว่ามีผู้มารับบริการแล้วอยากจะไม่สะดวกเดินทางมาที่โรงพยาบาลพระอาจารย์ฝั้นก็สามารถที่จะรับยาตัวนี้ได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านแต่ว่าณตอนนี้ครับสามารถติดต่อไปที่โรงพยาบาลพระอาจารย์ฝั้นอาจารโรได้ก่อน
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะมียาอยู่จำนวนหนึ่งที่สามารถที่จะ สนับสนุนให้ในช่วงที่เรากำลังผลิตยาล็อตใหม่อยู่ครับ
อยากให้ช่วยเล่าเคสนะคะว่าเคยมีผู้ที่ต้องการใช้ยาเนี้ยค่ะมาขอรับคำปรึกษาแบบเป็นแบบไหนบ้างคะ
จากที่เราทำงานวิจัยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็คือจะมีทั้งเดินไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ติดต่อมาที่ช่องทางที่เราให้ติดต่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีการที่จะใช้ยาตำรับนี้ครับ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะให้ใช้เนี่ยเราจะมีการประเมินอยู่2อย่างอันที่1คือประเมินการแข็งตัวขององคชาต
ค่ะ
ก็จะมีตั้งแต่0จนถึง4คะแนนก็คือ4เนี่ยแข็ง
ค่ะ
ตัวอย่างดีเลยกับ 0เนี่ยคือไม่แข็งตัวเลยกับอันที่2คือประเมินภาวะ
ค่ะ
สมรรถภาพทางเพศโดยรวม
ค่ะ
ครับที่เราเรียกว่า IEF 22 อันนี้เราก็จะเป็นการประเมินว่ามีความต้องการทางเพศไหมมีการหลั่งน้ำอสุจิเป็นยังไงหรือว่าการ ปฏิบัติภารกิจกับคู่นอนเนี่ยสัปดาห์หนึ่งมีกี่ครั้งและมีความต้องการทางเพศมากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะกินยาและหลังจากนั้นเนี่ยพอเราให้ยาไปรับประทานเนี่ยทั้งหมด4สัปดาห์แล้วเราก็จะประเมินผลหลังจากที่รับประทานยาก็ใช้แบบประเมินเดิมครับโดยให้อาสาสมัครเนี่ยประเมินแล้วก็ให้ข้อคิดเห็นเพิ่มเติมจากการที่ใช้ยาที่เราให้ไปครับผมก็ส่วนใหญ่ก็อย่างมีเคสหนึ่งครับที่อายุประมาณเกือบ70 ปีครับก็ก่อนกินยาเนี่ย เขาให้ข้อมูลว่าน้ำอสุจิเนี่ยไม่มีเลย5ปีที่ผ่านมาแต่พอกินยาเราไปแล้วเนี่ยประมาณ2สัปดาห์ก็เริ่มมีน้ำอสุจิเขาใช้คำว่ามีอสุจิเคลื่อนออกมาตอนเช้าเนี่ยครับเขาก็รู้สึกดีใจแล้วก็โทรมาแจ้งเราแล้วก็ส่วนในเคสอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเดิมที่อาทิตย์หนึ่ง ตื่นเช้าแล้วอวัยวะเพศแข็งตัวตอนเช้าแค่สัปดาห์ละครั้งก็เพิ่มเป็น3ครั้ง4ครั้งบ้างในบางรายแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ให้ ข้อคิดเห็นคล้ายๆกันก็คือเรื่องของอารมณ์ทางเพศครับว่ากินแล้วก็รู้สึกว่ามีอารมณ์ทางเพศเพิ่มขึ้นเวลาที่ อยู่กับคู่นอนประมาณนี้ครับ
แล้วนอกจากการ ตัวช่วยที่เป็นยาแล้วอะค่ะยังมีวิธีอื่นอีกไหมคะที่จะช่วยฟื้นฟูในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศได้
ครับ จริงๆเนี่ยเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศนะครับเราก็ดูได้เรื่องของการรับประทานอาหารเราอาจจะรับประทานอาหารพวกที่มีซิงค์นะครับเพราะ อาหารพวกนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศ
ค่ะ
อันที่2ก็คือการใช้เรื่องของการนวดอย่างที่ผ่านมาเนี่ยจะเคยได้ยินเรื่องของการนวดนาคราชคืนชีพ อันนี้ก็ต้นตำรับก็ที่สกลนครเหมือนกันครับเป็นการนวดเปิดจุดไล่เลือดลมทำให้ระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยบริเวณอวัยวะเพศเนี่ยมันไหลเวียนได้ดีขึ้นก็จะส่งผลให้เรื่องของการแข็งตัวดีขึ้นแล้วก็ศาสตร์อื่นๆก็อย่างเช่นในเรื่องของแพทย์แผนจีนในเรื่องของการฝังเข็มกระตุ้นเลือดลมทำให้
ค่ะ
เลือดลมเนี่ยไหลเวียนดีขึ้น พอเลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้นอวัยวะเพศก็จะทำงานได้ดีขึ้น
สุดท้ายค่ะอยากให้อาจารย์ฝากถึงคุณผู้ชมนะคะที่ ไม่อยากมีปัญหานี้ในระยะยาวค่ะเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงค่ะ
ครับก็สำหรับ สุภาพบุรุษนะครับที่ต้องการดูแลสุขภาพนะครับในเรื่องของการที่จะลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะครับก็อาจจะดูในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับแล้วก็เรื่องของการรับประทานอาหารนะครับรวมถึงหากท่านใดนะครับ ต้องการที่จะใช้สมุนไพรนะครับหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงสมรรถภาพทางเพศก็อยากจะให้ดูผลิตภัณฑ์นั้นนะครับจะต้องมีเรื่องของเลขทะเบียนยานะครับผลิตโดยโรงงานที่ได้มาตรฐานและมีความน่าเชื่อถือนะครับและหากยังมีข้อสงสัยหรือความกังวลใจในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพอาจจะปรึกษาแพทย์แผนไทยหรือเภสัชกรก่อนที่จะรับประทานยาหรือผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพนั้นๆนะครับเพื่อความปลอดภัยและประสิทธิผลที่ดีกับตัวของท่านเองครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะสำหรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ค่ะ
ครับ ครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจตำรับยาแก้องคชาตตายตอนนี้นะคะมีให้บริการที่โรงพยาบาลพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรที่จังหวัดสกลนครเท่านั้นค่ะสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านนี้ได้เลยนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุยสวัสดีค่ะ